โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม James ch TV กันอีกเช่นเคยนะ แล้วเราก็อยู่กับช่องอะไรวะ
sezf7 มั้งไอ้เหี้ย
โอเค แล้ววันนี้เราก็อยู่กับวันว่างๆนะ แล้วก็ไม่รู้จะคุยอะไรกันนะ ทำตามจริงทำไมเราไม่ย้ายแท็กไปคำว่า เอ่ออัดคลิปในชีวิตจริงวะทำไมต้องมาอยู่ในแท็ก Among Us วะเพื่อน อย่างนั้นมันก็เงียบนะท่านผู้ชม
เออเสียงเพื่อนหายเบลอ
อ้าว <laughs> มันกลับมาแล้วท่านผู้ชม เออ วันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรดีผม เอามาสักเรื่องดิ เรื่องโม้อะไรก็ได้
ก็ ยี่ขี้โม้เหรอเพื่อน ไม่วะอันนี้พูดจริงๆแล้วเว้ยเพื่อน
โอ้โห นี่ก็กากทั้งคู่นะเรา ปิดคลิปแล้วหนีกันเถอะปะ
หยอก
<laughs> ปิดคลิปแล้วหนี
ไม่ไม่คือคือคือแบบคิดใจเย็นคือคือแบบคิดว่าอยากได้โทรศัพท์ใหม่เว้ยแต่ต้องขาย iPhone ทิ้งเพราะไม่เริ่มเริ่มเริ่มไม่ถูกชะชะตากับ iPhone แล้ว
อืม เริ่มไม่ถูกชะตากับ iPhone แล้วเหรอ
ใช่เพื่อนมันอะไรวะขนาดโทรแป๊บเดียวเนี่ยมันก็ร้อนแล้วซึ่งกูเลยต้องซื้อพัดลมไอ้อะไรวะเนี่ยพัดลมติดโทรศัพท์มาฮะ
ฮาตารีปะ นึกว่านึกว่าซื้อฮาตารีมาติดโทรศัพท์
ทุย
<laughs> ชีวิต
เออแล้วแล้วทำไม ไม่ลองซื้อ vivo รุ่นใหม่ดูดิเฮ้ย V V อะไรวะ V สิบเก้าเพื่อน
ท่านผู้ชมครับ donate มาตามเบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นจอไว้ให้นะ donate มาตามเบอร์นี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมเขียนเบอร์ไว้ให้นะ โอเคนะฮะ donate ตามเบอร์นี้นะฮะ โอเคนะ เออ ดูตามผมนะฮะ เพื่อนมันบอกให้ผมซื้อนะฮะ ท่านผู้ชม donate มาเลยนะฮะ โอเค ขึ้นตามเบอร์นี้นะท่านผู้ชมเนี่ย ตามเบอร์นี้เลยนะ โอนมาทางเบอร์นี้นะ True Money Wallet นะท่านผู้ชม
เกิน เกิน
โอเค โอเค
เกิน เกิน เป็นอ่าเป็น V vivo อะนะ V สิบเก้าเนาะ
อ๋อ วี สิบเก้า
ใช่แรมแปดรอมร้อยยี่สิบแปดเอ่อโอเค
เชโดกี่บาทกี่บาท กี่บาท
ราคาตกเหี้ยๆตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดพันสองถึงเจ็ดพันหก
โอเคนะท่านผู้ชมโอนตามเบอร์นี้นะ
เก็บเก็บเงินได้ได้เหอะทีโน้ตบุ๊กเองยังซื้อได้เลย <laughs> อิจฉาว่ะ
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเองก็มีเหมือนกันนี่ เออท่านผู้ชมก็โอนมาตามเบอร์นี้นะ เหมือนเมื่อกี้ที่ผมขึ้นเบอร์ไปให้นะ ก็โอนโอนมา
คือสแกนใต้จอนะ Under Display
สงสัย สงสัยต้องแกะซิมออกแล้ว
เป็นเป็นเป็นจอเป็นจอ Super AMOLED สิบหกล้านสี
เย้เย้สิบหกล้านสี่ด้วย Super AMOLED อีก
ยี่สิบสี่บิตอะนะ
โอ้แป๊บนะ เมื่อกี้สังเกตในใน
ว่า
Discord เว้ย
หืม
ไอไออโลนวันมันทิ้งเบอร์โอนโอน True Money Wallet ไปด้วยวะ
แต่อ่ะฮะ
อ้าว <laughs> มันทิ้งไว้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะ ห้าเมษายน
ตั้งห้าเมษา what the fuck
โอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะทำการเอ่อลบข้อความนี้ออกนะ
ลบข้อความ โคตรชั่วเลย
โอเค โอเคท่านผู้ชมก็จะไม่เห็นเบอร์ wallet นั้นแล้วแต่จะเห็นเบอร์ wallet ผมแทนนะโอเคเดี๋ยวผมพิมพ์ใหม่นะโอเคโอนตามนี้นะท่านผู้ชมโอเค
ไอ้เหี้ยแผนโคตรชั่วเลย ชั่วไม่พอ แม่งต้องแดกตังลูกค้า อ่าต่อก็ความละเอียดนี่ก็น่าจะเป็น Full เอช ดี เนาะ หน้าจอ หกจุดสี่สี่ นิ้ว สี่สองตัวนะ ไม่ใช่ สี่สี่ หน้าจอนี่ใส่กระจกนี่เป็น เอ่อ Gorilla Glass ห้าหรือหกนี่แหละ ไม่แน่ใจ
ใช่ภูเบียงปะ
<laughs>
โอเคโอเค
ระบบเซ็นเซอร์ก็มีตรวจจับลายนิ้วมือ ระบบสแกนลายนิ้วมือใต้จอ เออ ระบบหมุนภาพอัตโนมัติ อันนี้กู อัน อัน อันนี้กูไม่รู้ว่ามันจะมี Fake ไอ ดี ไหม กู
อ๋อ
น่าจะไม่มีละมั้ง
โอเคนะครับทางบริษัทของ vivo วี สิบเก้า สามารถเข้าคลิปนี้ได้นะ <laughs> มันบ่นให้ฟังซะเยอะเลย
เอาก็แนะนำไง ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้บ่น อันนี้แนะนำ
โอเคพอพอกับโทรศัพท์ก่อนขอถามเอ่อความเป็นสุขหน่อยว่าเออช่วงนี้เป็นไงบ้างวะ
พอหลังจากติดโค โควิดแล้ว แล้ว แล้ว แล้วมันหายไปสองวัน พอหมอบอกว่าภูมิต้านทาน ดุดทุย
นั้นท่านผู้ชมก็สามารถส่งยารักษาไปได้นะท่านผู้ชม
ไม่หมอ หมอ หมอ หมอบอกว่า อ่า มีภูมิต้าน ต้านทานสูงนะ เป็นสูงนะ พี่น้อง ไม่ กูตอแหลไอ้สัตว์
แหลด้วย
หยอกหยอก ไม่ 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 ก็ช่วง ช่วงนี้สบายดีอยู่ แต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะเท้ามันไปโดนสังกะสีเลย พักอยู่บ้าน กี่วันแล้วไม่รู้
อ๋ออ๋อ เออเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ในเฟซนะเห็นอยู่แต่ไม่ได้กดไลค์เฉย
นั่นแหละ ไม่กดเศร้าให้เพื่อน ตอนนี้เพื่อนจะตาย
โอเคโอเคกด อาร์ ไอ พี ให้เลย
นี่ เออ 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 what
อย่างโหด
นี่ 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 เดี๋ยวแคปไปให้ ส่งทางดิสแล้วกันเนาะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวนะ แนะนำตัวชื่อยศ ปะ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 
มันจะอยู่คำว่าเออเออคุยกันเล่นๆหรือเปล่ามันจะมีหรือเปล่าจำไม่ได้นะหาก่อน
มีใครอยู่ไหมเอ่ย โอนตามนี้นะ โคตรสุดยอดเลยเจมมึงนี่
โอเคโอเคอ๋อโอเค
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย จอใหญ่ จอ จอใหญ่กับ วาย สิบเอ็ด
อืมใช่ใช่ใช่ vivo V V สิบเก้าแรมแปดเอ้ยเออแรมแปดรอมร้อยยี่สิบแปดเครื่องเครื่องอะไรเครื่องเคลียร์ต็อกเหรอะเคลียร์สต็อกอ๋อประกันศูนย์สามไม่ไม่ซื้ออ่ะซื้อจากศูนย์เอาเท่ดี
ทำ ฮะ
ซื้อจากศูนย์เท่ดีกว่า
ก็นั่นแหละ อันนี้มันก็ประกันก็น่าจะเยอะอยู่หรอกหนึ่งปีละมั้งสุดๆเนี่ย
โอเค ประกันห้าทีนอกนั้นเครื่องพัง
อันนี้เป็นโทรศัพท์รุ่นปีสองพันสิบเก้านะถ้ากล้องถ้ากล้องเดียวอ่ะก็น่าจะเป็นตัวปีสองพันสิบแปดละมั้ง
เออ เห็นไอ้เก่งมาแนะนำโทรศัพท์รุ่นอะไรว่าจำชื่อไม่ได้มันใช้อะไรสักอย่างนี่แหละ เป็นเครื่องออกใหม่ใหม่ล่าสุดหรือเปล่าจำชื่อเครื่องไม่ได้ละอะไรนะน่าจะเป็นเอ่อเรียวมีอะไรสักอย่างแหละ
มันออกใหม่อีกแล้วเหรอ
เออมันซื้อ iPhone หกเลยซ้ำมันเอาไปแจกน้องมาเล่นหมดละ
โอ้มึงรวยเกินไปแล้ว
วันนั้นใช่ไหมไปกับมันใช่ไหมไปพูดว่าเฮ้ยเก่งอ่าไม่ใช่จะไปออกเครื่องใหม่ใช่ไหมพรุ่งนี้มันบอกไม่ออกหรอกไม่ออกหรอกวันต่อมาเฮ้ยเจมส์กูออกเครื่องใหม่อ่ะนะเออแล้วเออเราถ่ายคลิปด้วยกันล่าสุดคลิปอะไรวะ
น่าจะคลิปออกเดินทางแล้วก็ Free Fire ละมั้ง
ไม่คลิปล่าสุดที่แบบในชีวิตจริงอ่ะ
ในชีวิตจริงก็อันนี้จำไม่ได้แล้ว
โอเค
ถ่ายนานแล้วจนลืมเนี่ย
โอเคถ่ายนานแล้วจนลืมใช่ไหม
ใช่เพื่อน
อ่าขอไปดูแป๊บหนึ่ง
ตอนตอนตอนนั้นเรายังเป็นเด็กเอออยู่ไง
เออใช่เออคลิปล่าสุดของเราถ่ายเมื่อตอนที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวเฮ้ยมันไกลมากเลยนะเว้ยใช่คลิป คิว แอนด์ เอ เปล่าเพื่อน
น่าจะ คิว แอนด์ เอ
ไม่ไม่เราต้องเอาถ่ายล่าสุดเอ้ยไม่เอามองอัดเราก็ถ่ายด้วยกันด้วยเอามองอัดเราก็ถ่ายด้วยกัน
เออมันเป็นสี่สามเก้าเพื่อนเป็นซีซีซีรีส์เจนสี่
อืมเยี่ยมถ้าเป็นคลิปที่เราแบบถ่ายเห็นหน้าด้วยกันก็อ๋อนี่ไงคลิปนี้ไงคลิปเอ่อพาเพื่อนไปซื้อของอ่ะเมื่อเก้าเดือนที่แล้ว
เจมส์
ว่า
ย้ำไว้เลยว่าตอนนั้นน่ะฉันยังเป็นเด็กเออเอออยู่เลย
อ้าวตอนนี้หายเออเหรอ
Gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal.
ตอนนี้หายเออเหรอ
ไม่หมายหมายหมายถึงหมายไอเวียนหมายหมายหมายถึงยุคยุคนั้นเนอะเรายังเป็นเด็กเออเอออยู่เลยใช่ไหม
เออยุคนั้นก็ยอดยอดซับน่าจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยหรือเปล่า
ใช่เรายังเป็นเด็กกระโปรงเออเอออยู่เลยเฮ้ยเพื่อนอยากจะลองเล่น Roblox กับฉันไหม
เน็ตกากจะเล่น Roblox ได้ไงล่ะเมื่อไหร่เอจะออกวะ
ดี เอ เอส จะออกไม่
เจ็ดปีแล้วนะเพื่อน
กูถามกูกูไม่ไม่ไม่กูกูถามมึงก่อนว่าเมื่อไหร่ประยุทธ์จะออก
เอ้ยใจเย็นเฮ้ยวิทยุหรือคือคิเลกวะ
กล้องสี่สิบแปดล้านบวกสิบสามล้านเป็นเลนส์ telephoto
เยโด
แล้วก็ แล้วแล้วก็บวกกับเลนส์ wide angle camera แล้วก็บวกอีกกล้องหน้าสิบหกล้านที่เป็นครีบฉลามขึ้นมานะ
อืม
Wow.
อืม แป๊บนึงขอถามคนดูก่อน โอเคนะคนดูเอออยากให้ผมเออเล่น จี ที เอ ไอ วี ไหมแหละถาม
เล่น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 
จี ที จี ที เอ V โหลดไม่ได้ เอส ดี card ไม่ใช่ดิ เอ่อ อะไรล่ะ แฟลชไดรฟ์มันพื้นที่ไม่พอ มันต้อง สามสิบแปด จี บี เนอะใครจะไปโหลดมาได้ จี ที เอ ไอ วี มันพื้นที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด จี บี
ไม่ มึงฟังกูไฟมันสูง
เออ
สูงไม่พอกราฟกราฟกราฟิกมันต้องใช้ จี ที เอ็กซ์ อีกของของมึงเป็น Acer Nitro ห้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สเปคนี่ก็
สรุปมาเลยก็ได้ว่าเล่นกูเล่น จี ที เอ V ได้ไหม
ก็คือสเปคนี้ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้าแต่ของมึงนี่น่าจะเป็นปี สองพันสิบเก้า อยากเล่น Free Fire เพื่อนสักตา
เกิน เอาไว้นัดนัดกันไว้เออครั้งหน้าแล้วกัน เออให้ให้คนดูกดเออกดไลค์คลิปนี้ถึงยี่สิบไลค์ดิ อย่าพูดเสียงดังดิ เดี๋ยวไมค์กูไม่ได้ยิน
เดี๋ยวนะ Acer Nitro ห้าเดี๋ยวมึงส่งสเปคมาให้กูหน่อย
ขี้เกียจออกไปแคปอ่ะเพื่อน
เร็ว
ขี้เกียจอัดคลิปอยู่ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเอ่อ sezf เจ็ด นะท่านผู้ชม ก็ขอลาไปก่อนละ
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเจมเจม
เดี๋ยวไปหยิบดิ จะจบคลิปแล้ว
ไม่ หมายหมายถึงว่ามึงเอาคลิปมาให้กูด้วยเดี๋ยวกูตัดด้วย
ขี้เกียจโว้ย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.